สวัสดีครับวันนี้ครับมาคุยกับโหนกนะครับในรถ BM นะครับ G30 วันนี้นะครับผม หลอกยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับมาซื้อของกับเรานะครับวันนี้ผมก็จะพาเขามาดูหน่อยว่า ทำไมเขาถึงเลือกเรานะครับว่าเราไปทำอะไรให้เขาถูกใจหรือว่าเราหลอกเขาจริงๆนะครับเดี๋ยวมาชมหน่อยว่ามาเจอว่าเขาเป็นใครนะครับมาเจอกันเลย นะครับก็สวัสดีครับอันนี้คุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อแพมนะครับผม
แพมจากช่อง
GUZAP ครับผม
GUZAP นะครับต้องขอบคุณคุณแพมมากๆนะครับที่เลือกใช้บริการ
อ่า
P2013
ครับผม
นะครับมีเหตุผลอะไรถึงเลือกที่นี่ครับ
คือทักไปหาร้านอื่นแล้วเขาไม่เปิดพี่
โอ้โหสุดยอด
ก็เลยว่าจะบ้าหรือไง คือผมตั้งใจจะมา เพราะว่าคันที่แล้วครับ ผมทำแล้วมันไม่จบ
ทำแล้วมันไม่จบ
ไม่จบคือผมต้องแบบเข้าไปแล้วให้เขาเซตใหม่เข้าไปเรื่อยๆอ่ะ มันกลายเป็น
แล้วกูจะจบไหม <laughs> นะครับอ่ะ
ไม่ ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเห็นพี่โหนกทาง
ครับผม
YouTube แล้วก็เห็นพี่เขาหน้าตาดีก็เลย เอาละวะร้านนี้แหละ ก็เลยมาครับ ประมาณนั้นแหละครับ
นะครับก็โอเคนะครับก็มาดูหน่อยว่าวันนี้คุณแพมเมื่อกี้โดนผมหลอกไปนั่งรถผมมา
ใช่ครับโดนป้ายโดนป้าย
ฟีลลิ่งเป็นไงบ้าง รถป้าย
มันเป็น feeling ที่แบบว่าเกิดมาไม่เคยเจออะ คือเขาอ่ะเขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า
มันดี แต่มันดีเราก็คิดว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้
นะฮะ
เพราะว่าเราเคยนั่งรถเตี้ยมากๆครับมันไม่ได้แบบ
ครับผม
feeling ดีขนาดนี้
อ่าฮะ
ตอนแรก
คือจริงๆนะผมหลอกคุณแพม
ใช่ครับ
บอกว่าเฮ้ยไปนั่งหน่อยดิ ผมอยากรู้ว่า feeling เป็นยังไง
ครับ
คุณแพมก็เลยกระโดดขึ้นรถไป
ก็คือไม่ถึง5 วิก็บอกว่าซื้อเลยครับ
โอ้โห
ก็รู้เลยว่ามันดีฮะ
โอเคก็มาดูล้อที่คุณแพมเลือกหน่อย
ครับ
นะครับก็วันนี้ จริงๆตอนแรกมาดูล้อ
มาดูล้อเฉยๆ
เฉย
ตั้งงบ ตั้งงบไว้ไม่เกินประมาณ6-7 หมื่น
ไม่เกิน 6-7 หมื่นนะครับวันนี้คุณแพมได้ล้อกลับบ้านเป็นล้อ VORSTEINER
VORSTEINER
ซึ่งคุณแพมบอกเลยว่าเฮ้ยพี่นก ไม่เอานะ spacer
แมว spacer
ขอ fitment เป๊ะๆนะครับก็สิ่งที่วันนี้ผมเลือกให้คุณแพมนะครับก็เป็นล้อ
ครับ
VORSTEINER นะครับ VFF 112นะครับหน้าเป็นสเปคสำหรับ
อ่า
G30 โดยเฉพาะซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยคุณแพมมาแย่งล้อผมใส่
ครับจริงเหรอพี่
นะครับจริงๆผมมาใส่รถผมแต่ผมไม่เป็นไรครับชั่วโมงนี้
อ๋อ
เอาไปเลย
ให้ลูกค้าก่อน
<laughs> ให้
ครับ
นะครับก็เป็นสเปคเดียวกับรถผมเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าล้อสำหรับ G30 สามารถใส่ G20 ได้แต่ต้องโหลด
ผมดูคลิปนี้พี่แหละ แต่ผมไม่คิดว่าจะซื้อ VORSTEINER ผมไม่คิด
ไม่คิด
แล้วเมื่อกี้ผมนั่งชั่งน้ำหนักอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ทีเนี้ยมันมีคำหนึ่งของพี่โหน่งสะกิดติ่งผมมาก
ว่า
ล้อนี้เกิดมาเพื่อ BMW
โอ้โห
ผมก็เลยขานกลับไปว่าซื้อฮะ
เออกูขายของเป็นเว้ยเฮ้ย
ใช่ครับมันจะมีคำนึงอะที่สะกิดว่าเอ้ยมันเหมาะกันมันเกิดมาเพื่อมันอ่ะ
ใช่ ก็จริงๆก็ต้องยอมรับว่าล้อ VORSTEINER เนี่ยมันเป็นล้อที่มันเกิดมาจาก BMW จริงๆ
ครับ
นะแล้วก็หน้าตามันใช่อ่ะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์อีคึด้วยนะครับก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นแบบ ความเฟี้ยวของมัน
AV นะครับ Japan
เออใช่
ไม่ใช่ครับผมคือผมว่าอย่างที่พี่โหนกบอกอ่ะมันสะกิดจริงๆคือที่เขาแบบว่าทำมาเพื่อ BM ก็เลยซื้อพอเห็นเนี้ย
เหตุผล
ครับ
โดนหลอกผมโดนผมหลอกแหละ
เหตุผลเหตุเดียว เหตุผลเหตุเดียวเลย
โอเคนะครับก็เป็นล้อที่หน้าตาดีเกิดมาเหมาะสำหรับคนหน้าตาดีๆอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับ
นะ
เอาจริงๆนะผมว่าถ้าดูในเพจอะครับไม่รู้เรื่องผมก็เลยบอกว่า พี่โหนกสุดหล่อครับเดี๋ยวผมวิ่งเข้ามาแป๊บหนึ่งแกก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะต้อนรับขับสู้อย่างดีผมก็เลยรีบขับรถมาพอมาดูตัวจริงอะผมไม่ได้ดูล้อนี้ผมดู
โอ้โห
G-Force แต่พี่โหนกว่าเนี่ยมันเกิดมาเพื่อ BM นะ fitment ก็เป๊ะเพราะผมเป็นคนจะไม่ลองเลยไม่ใช่ครับไม่ลอง
ไม่ลองเลย ไม่ลองจะรู้ไหม
ลองฮะเดี๋ยวไปลองอีกรอบหนึ่งฮะ
<laughs>
340i ครับผม
ก็จริงๆมาดูล้อมาดูยางนี่คุณแพมปักธงมาเลยว่าอยากได้โตโย
ใช่ครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
ผมชอบญี่ปุ่นฮะAV Select Start ครับผม
โอเค
ไม่ใช่ผมว่าคนเขาพูดถึงยางตัวนี้ดีไง
เป็นยางที่นุ่ม
ครับ
แล้วก็เก็บรอยต่อถนนได้ดี นะครับแต่ว่าจริงๆคุณแพมเนี่ยมาดูล้อยางนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่เราแถมให้นะฮะ นะครับก็พาไปลองมา340เมื่อกี้ความเร็วบนรถผมเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้เกือบ200อ่ะแต่ผมรู้สึกว่าผมนั่งเขาเรียกว่าคนเคยเห็นซุนหงอคงมาฮะขี่เมฆอ่ะนั่นแหละฮะ
โอ้โหเป็นไง วันหลังต้องให้น้องเขามาช่วยกูขายของแล้วแหละ
คือ สุดยอดอ่ะแม่งแบบว่าฉกเหมือนงูอ่ะแล้วมันแบบ มั่นใจมากครับพอเรามั่นใจเราไม่แพนิคอุบัติเหตุก็จะไม่เกิด
มั่นใจ ติ๊งๆนะครับต้องบอกเลยว่าหวังว่านะครับเดี๋ยวผมจะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจผมเดี๋ยวผมจะพาไป test drive รถเขาจริงๆว่าหลังจากผมประกอบเสร็จแล้วไปเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับก็โอเคไปลองดูขั้นตอนการประกอบโช้คกันดีกว่า
ครับ
โอเคครับ
Can you hear me? We could be legend. I have nothing to lose. Nothing can stop me. I'm all the way up. Wake up. I know what's real. Escape reality. Hardwired.
Entropy. Switch. We used to look up at the sky and wonder at our place in the stars.
This is the world you've made yourself. Now you have to live in it.
The end is in our sights.
The future is already here.
No matter how hard we tried, we are doomed.
Say your goodbyes. Brace yourself.
I can see the end inside.
3, 2, 1. Hardwired.
เพจเหร เรา test รถมาสักแป๊บหนึ่งละ
ครับ
feeling เป็นไงบ้างครับ
ดีกว่าเดิมแน่นอนครับแต่ว่าทีนี้เหมือนพี่โหนกบอกว่ามันดีได้กว่านี้อีก
ดีกว่าเดิม ใช่
ดีได้กว่านี้อีกก็เดี๋ยวจะให้พี่โหนกจัดการ
อ่าฮะ
นะครับ เพราะว่าเราใช้งานในเมืองเป็นหลัก
อือฮึ
แล้วก็ขับเร็วบ้างแบบ103 104บางครั้ง
อ่าฮะ แล้วเมื่อกี้ทรงเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหผมว่ามันฉกดีกว่าเดิมเยอะนะ
อะไรนะ
แล้วมันหนึบแน่นกว่าเดิมเยอะครับแล้วก็รอยต่อพื้นถนนน่ะ
อ่า
ชัดเจนครับ
ชัดเจน
ชัดเจนมากเอาแค่ขับออกมาตรงเนินหน้าร้านอ่ะ
อ่าฮะ
ก็รู้เลยว่า
<laughs> อืม
มันไม่กึกกักกึกกักอ่ะมันแบบ
อ่า
มันนุ่มไปเลย
สิ่งที่แม่งหายไปส่วนใหญ่ผมมักจะบอกว่าแม่งมาจากยางเยอะ
ครับ
แต่อย่างที่บอกแหละ
ก็ใช่นะพี่
เนาะ เอา feel มันอันนี้มันเหมือนได้ยิน
ใช่ครับ
พื้นโลกอะ
ใช่ครับนี่พื้นโลก
อ่า <laughs> แล้วทรงรถเป็นไงบ้างครับ
โหหล่อมากครับผม
ชอบไหม
ชอบมากครับ
เลือกไม่ผิด
ไม่ ไม่คิดว่ามันจะหล่อขนาดนี้
เออ
ต้องย้ำคำเดิมว่าดูในรูปอะไม่รู้ครับ
อ่าฮะ
จริงๆต้องดูตัวจริงยิ่งเอามาใส่รถนี่โหคนละเรื่องเลย
แต่ลายนี้แม่ง ใหม่ เกือบล่าสุดต้องบอกงี้ก่อนเพราะมีลายใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาเลยแต่ผมว่าลายนี้มันเท่กว่า
อ๋อลายนี้
ลายนี้มันดูแบบ
ใช่ครับใช่มีมิติดี
มัน บอกยังไงอะเออแต่พออยู่ข้างนอกมันดูโล่งเนาะ
ใช่ครับดูข้างนอกไม่รู้ว่าสวย
อือฮึ
มาใส่รถหล่อเฉย
รอเฉย
กรี๊ดกันทั้งซอยเมื่อกี้
<laughs> รอผมว่ารถตอนนี้ผิดอย่างเดียวละไม่นานแน่นอน ขาดเบรก
อ่าใช่ครับ
<laughs>
แต่ว่าพี่โหนกก็ให้ความรู้เรื่องเบรกเมื่อกี้ก็ ใช้ไปก่อนได้อะไรประมาณนี้ครับไม่ได้แบบว่า
ใช่
เฮ้ยจะต้องเปลี่ยนเลยนะอะไรเงี้ย
อ่า
คืออันไหนโอเคอยู่แล้วก็ใช้ไปได้ครับไม่ต้องเปลืองงบ
ใช่ครับ คืออย่างผมอ่ะผมจะบอกเลยว่าวันนี้ที่คุณมาเปลี่ยนโช้คกับผมเนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวเบรกคุณจะดีขึ้นระยะเบรกดีขึ้น
อ่าใช่
เพราะว่ามันอยู่ที่ใต้ท้องใต้ฐาน
ครับ
ของโช้คเบรกเนี่ย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถามว่าเบรกวันนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ถ้าคุณขับเร็วแล้วเกิดอาการสั่นคุณอยากเปลี่ยนระยะยุบคุณค่อยมาอัปเกรดตอนนั้นก็ได้
ครับ
อ่า
ใช้ไปก่อนใช่ไหมครับ
ใช่คือผมมองว่ามันเศรษฐกิจเนี้ยเนาะเออ
ครับพี่
เรื่องหนึ่งด้วยแต่ถ้าเป็นคนชอบแต่งรถมันก็ห้ามไม่ได้หรอก เอาแต่ว่าผมอยากให้ซื้อ เมื่อต้องการมากกว่า ใช้แล้วไม่พอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันโอเคกว่าเราแต่งรถเราเน้นเรื่องการใช้งานดีกว่า
ครับ
ผมไม่ได้อยากให้แต่งแบบ ไปโชว์คนอื่นอ่ะ
ครับ
ผมว่ามันตรงแนวทางผมมากกว่า ถ้าขับไม่พอยังไงผมเชื่อว่าถ้าคุณชอบรถคุณก็ ไม่รอด
ใช่ครับ
<laughs> ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะตอนนี้คือทรงเซิงอะไรมันได้แล้วอะ
ใช่ครับ บางทีผมก็นั่งคิดนะกูจะแต่งรถทำไมว่าหลายแสนแต่จริงๆแล้วพอเรามานั่งดูรถเราแค่เรามีความสุขสักแวบหนึ่งแล้วมันสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นว่าเฮ้ยรถพี่แม่งสวยสักวันผมต้องเป็นเจ้าของให้ได้แค่นั้นผมว่าแม่งเกินพอนะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
บางทีความสุขแม่งก็คือ วัดเป็นเงินไม่ได้จริงๆ
ใช่
เสียตังค์มารถสวยโอ้โหนั่งดูทั้งคืนก็โอเคแล้วอะ
วันนี้โดนแน่นอน
โดนเบรกอีกชุดหนึ่งแน่นอน
<laughs> ต้องขอบคุณ นะครับน้องมากๆที่ ใช้บริการ P2013
ครับพี่
มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมฮะ
ก็พี่โหน่งเป็นคนที่เขาเรียกว่า จริงใจครับใจนักเลงจริงใจให้ความรู้จริงๆคือผมถามแกครึ่งวันแล้วเนี่ยแกก็ยังเดินมาตอบอยู่ นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเคลียร์ทุกประเด็นอ่ะ
อ่าฮะ
เมื่อกี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันเตี้ยไปก็เอาขึ้นอะไรเงี้ย
อือฮึ
ก็จบทุกประเด็นนะครับ
อือฮึ ไม่หรอกผมว่าจริงๆก็
ขอบคุณพี่โหน่งมาก
อยากให้ใช้รถดีๆเนาะ
ใช่ครับ
อนาคตเลยต้องเจอกันอีกไม่ใช่แค่นี้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ไว้มีโอกาสแวะมาที่
ครับพี่
P2013
ครับ
นะครับเดี๋ยวผมไล่ปรับจูนให้ต่อก่อนโอเคเนาะโอเคครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
กดครับ <laughs>
โอเค